ตอนเช้ามืดก็ตื่นลงไปส่งป๊ะป่าไปทำงานนะคะ
아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들었어. 색이 바래진 그날의 기억을 모른 척하려 두 눈을 감았어. 이젠 아무렇지 않다고 믿었던 나 너란 기억이 다 물지 못했나 봐. 함께 들었던 그때 그 멜로디가 들려 남기질 못해. 멈춰진 시간 속에 그 노래 네가 좋
วันก่อนพี่ไดโอเขาหยิบอันเนี้ยมาค่ะ แล้วเขาบอกว่าอยากจะกินดู ก็เลยบอกว่างั้นหนูก็ต้องแบบฝึกลองทำเองได้แล้วเผื่อมะหม่าแบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อคืนมะหม่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ต้องฝึกทำเองไว้ก่อน แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้องมากดตรงนี้ด้วย
いいのこれで。
ใช่แล้วหนูก็รอน้ำเดือด
わかんない。
อาซาฮิ นี่
あ、
นั่นสวยๆอ่ะ
めっちゃスルスルする。
ซอสเสร็จ なんかベーコンうざい。これは
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ค่อยๆ ค่อยๆหน่อยลูก โอ้โห
一気にしないか。
เนื่องจากเรามีเครื่องแค่นี้นะคะ ก็กินเท่านี้ไปก่อน ยังไม่ได้ซื้ออะไรมา
こっち変だ。だから、一気にベーコンが、あれみたいだった、しゃぶしゃぶ。
ต้องไปซื้ออ่ะ
熱いんだよ。
อ๋อ
まだ痛い。熱い。
ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ ระหว่างทำงานนะคะ ส่วนใหญ่บีก็จะแบบเปิดฟังเรื่องผีอะค่ะ แบบช่องอังคารคลุมโปง คนอวดผี ช่องส่องผี หมอบี อุ๋มอิ๋ม คือดูหมดค่ะทุกช่องเลย แต่โดยปกติบีเป็นคนไม่ดู YouTube นะคะ ที่มาทำ YouTube นี่ก็แบบว่ามาแบบไม่ได้ดูอะไรเลยนอกจากรายการผีหรือรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเช้าก็จะทำงานทางคอมค่ะ เช็คของประมูลแล้วก็สั่งของต่างๆค่ะ แล้วเดี๋ยวของมาก็ค่อยไปแกะเช็คของต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะมีให้น้องเจสซี่ที่เขาใกล้คลอดมาอยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ เจสซี่ เจสซี่ร้องใหญ่เลยอ่ะลูก หนูจะใกล้คลอดหรือยังคะ มาอยู่กับมามาลูกมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้น้องเขาแบบคลอดแล้วก็เลี้ยงลูกในนี้นะคะ เจสซี่ เข้ามาค่ะลูก เข้ามาเร็วลูกมา เจสซี่มาให้มาดูอาการสิลูก หนูเริ่มอ้าปากแล้วก็มีการหอบๆเล็กน้อยแล้วนะเนี่ย เจสซี่มาให้มาดูสิคะ หนูร้องเยอะผิดปกติ อาจจะคลอดภายในวันนี้นะคะเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เฝ้าหนูอ่ะ เจสซี่เจ็บท้องใช่ไหมลูก หนูร้องใหญ่เลยอ่ะ อดทนนะคะลูก
우연이라도 혹시 마주친다면 그때 말해주려 해. 요즘도 듣고 있어 그 노래.
ตอนนี้ค่ะวีแวะมาบ้านพี่ออยนะคะ มาเอาของค่ะ อันนี้คือที่ตรวจ โคโรนานะคะ คือพี่ออยเขาทำร้านแล้วที่ร้านเขามีไว้สำหรับให้ลูกค้าตรวจเขาเลยเอามาให้ ไว้ค่ะ เผื่อแบบว่ามีปัญหาอะไรได้ตรวจได้เลย
그 노 래 나도 모르게 숨죽여 들어
เรียนเสร็จแล้วโทรมา
기억을 모른 척하려 두 눈을 감았어. 이젠 아무렇지 않다.
ระหว่างที่เด็กไปเรียนคุมงก็แวะมาซื้อของค่ะ
다 물지 못했나 봐. 함께 들었던 그때 그 멜로디가 들려 남기지 못해.
เสื้อหน้าร้อนนี้เขาเริ่มลดราคาแล้วนะคะเนี่ย คือไม่แพงเลยค่ะ ตัวหนึ่งประมาณ100กว่าบาทค่ะ ทุกตัวเลยนะคะเนี่ย หมวกเนี่ยค่ะก็ลดราคาเหลือแบบ100กว่าบาทหมดเลยค่ะถูกมาก แต่ลีนาไม่มาเลยไม่มีคนมาเลือกเสื้อผ้านะคะ
그런 love song 그런 그 노래가 왜 이제 와서야 모든 가사가
แวะมาซื้อแม็กให้เด็กๆค่ะเพราะว่าจะต้องรีบกลับบ้านนะคะไปดูเจสซี่ที่แบบใกล้จะคลอดค่ะ เลยรีบมาซื้อเดี๋ยวให้ไปกินที่บ้าน แวะ Family Mart ค่ะซื้อของให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะร้านประจำอันนี้เขียนว่ายากิโซบะแบบเผ็ดสุดๆค่ะ เอ๊ะจะเผ็ดขนาดไหนกันนี่ ลองซื้อไปดูค่ะ มีรีบกลับบ้านมาดูเจสซี่อยู่นะคะเพราะว่าเด็กยังเรียนไม่เสร็จแบบมาดูเจสซี่ก่อน กลัวเขาเป็นอะไร ตอนที่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ค่ะก็ใช้ดูจากกล้องอันนี้นะคะตลอดว่าแบบเขามีวี่แววหรือยัง เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนจะ เป็นยังไงบ้างลูกเดี๋ยวออกมาข้างนอกแป๊บนึงเนาะ ตรงนี้ค่ะคือใกล้คลอดแน่นอนเพราะว่าเริ่มจะมีเมือกออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะต้องใช้ถุงมือเผื่อได้ช่วยจับลูกเขา ก็มีถุงมือแล้วก็กรรไกรแล้วก็ที่ดูดจมูกกับแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ทิชชู่
아주 우연히 듣게 된 그 노래 나도 모르게 숨죽여 들었어. 색이 바래진 그날의 기억을 모른 척하려 두 눈을 감아
น้องคนแรกออกมาแล้วนะคะกำลังเลียเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกัด สายสะดือ
던 나 너란 기억이 다 물지 못했나 봐. 함께 들었던
ตัวที่2ออกมาแล้วค่ะตอนนี้ ทีนี้ไม่รู้ว่ามี3หรือ4ตัวกันแน่ เดี๋ยวรอตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ออกมาแล้วค่ะ ออกมาอย่างปลอดภัย น่าจะเป็นตัวที่เอ็กซเรย์แล้วจะเอาขาออก ก็น่าจะออกมาครบ3ตัวแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนผ้าปูให้เขาแล้วนะคะ เขาไม่ยอมนอนข้างนอกค่ะ จะนอนในนี้กัน เจสซี่ เก่งมากเลยค่ะลูก เจสซี่ลูก
그런 그 노래가 왜 이제 와서야 모든 가사가 다 내 얘기가 된 거야.
เจสซี่อะค่ะ เขาจะเป็นคุณแม่ที่คลอดเก่งมากนะคะ คือเราไม่ต้องช่วยอะไรเขามากเลยอะค่ะ เขาก็จะกัดรกแล้วก็กินรกจนหมดเลยของทั้ง3ตัวนะคะ แล้วลูกๆก็แข็งแรงค่ะ เกิดมาปุ๊บคลานหานมเองทันทีเลย อันนี้คือเรียกว่าคลอดง่ายมากนะคะ ทั้งๆที่มีตัวหนึ่งเนี่ยเอาขาออกมาแต่ก็ไม่ติดเลยค่ะ เป็นคุณแม่ที่เก่งสุดๆตั้งแต่ท้องแรก อันนี้ท้องที่3ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
우연이라도.